สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Pokemon Unite กับโปเกมอนที่มี 3 หัวที่มีชื่อว่าโดโดริโอนะสำหรับตัวนี้จะเป็นสาย speedster ที่จะแบบเป็น speedster จริง ๆ เลย การโจมตีครั้งที่ 3 จะแรงขึ้นจะอยู่ที่ 271 แต่ถ้าเกิดว่ากดโจมตีขนาดเกจสีฟ้าเต็ม ตุ้มจะแรงขึ้นนะ ตุ้ม damage นี่คือแบบประมาณ 500 กว่าเลย แล้วก็การพุ่งโจมตีเนี่ยจะไม่ติด critical แต่ว่าจะทำให้ skill เนี่ย cooldown สั้นลงจาก 10 วิ ดู ตุ้มอ่ะ เมื่อกี้จะเห็นว่าแบบ cooldown มันสั้นลงนิดนึง passive เมื่อมีโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมาอยู่ใกล้กับผมเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็เมื่อเกจสีฟ้าเต็ม อันนี้ก็จะวิ่งเร็วขึ้นเช่นกัน วิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย แล้วก็เวลาที่อยู่ในร่าง 2 เนี่ย มันจะแบ่งชุดเป็น 2 รอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเอาบิสเกตเอา Attack Weight มาเนี่ย ต่อให้ชุด 2 รอบก็จะได้แค่ stack เดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นร่าง 2 จะแบ่งชุดเป็น 3 รอบ skill 1จะเป็นการจิก ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเกจเต็ม ตุ่มประมาณนี้ พุ่งไปจิก skill 2จะเป็นการพุ่งทำให้เพิ่มความเร็วเป็นระยะเวลาสั้นๆ ปั๊บประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าพุ่งโดนศัตรู cooldown ก็จะลดลง skill 1กับ skill 2กำหนดทิศทางไม่ได้ มันจะหันไปยังข้างหน้าเสมอ ตุ่มประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการแบบสร้าง damage เป็นรูปกรวย ซึ่งมันจะสุ่มเอฟเฟกต์3อย่างเลยก็คือเผาไหม้ ชา แล้วก็ slow ปึ๊บ อันนี้ก็จะได้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตุ้ม อันนี้เผาไหม้ แล้วก็ตุ้ม อันนี้ก็เผาไหม้ คือมันสุ่มอะแล้วหลังจากใช้ท่านี้แล้วกดโจมตีมันจะเป็นการฟื้นฟูเลือดให้ตัวเอง ตุ่มประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่าเกจเต็มแล้วใช้ท่านี้จะเป็นการยิงกระสุน ซึ่งสามารถกำหนดทิศทางได้ พอเป็นกระสุนแล้วกดโจมตีก็ได้เลือดเช่นกัน ซึ่งกระสุนเนี่ยมันก็จะสุ่มเอฟเฟกต์แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยโดนกระสุนหลายนัด มันจะโดนแค่เอฟเฟกต์แรกของกระสุนเท่านั้น อันนี้ก็จะโดนแค่เผาไหม้ skill Speedy พอกด skill นี้แล้วก็จะกัน CC แป๊บหนึ่งพอกด skill นี้มันจะได้เกจแล้วก็จะทำให้เก็บเกจเร็วขึ้นแบบอัปเกรด หลังจากใช้ skill นี้แล้วจะทำให้ฟื้นฟูเลือดของตัวเองเยอะขึ้น ตุ่ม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 แล้วตีตุ่ม Speedy อัปเกรดพอกดแล้วจะทำให้เกจเต็มเลย จะงอยสว่านจะกำหนดเป้าหมายไม่ได้ แต่ว่าจะโจมตีไปข้างหน้า สร้าง damage แบบต่อเนื่อง ถ้าเกจเต็มจะเป็นการผลักศัตรู กระโดดเตะ มันจะกระโดดไปยังข้างหน้า พอกระโดดแล้วก็จะได้เกจสามารถกระโดดใส่กำแพงตุ้มประมาณนี้ ถ้ากระโดดใส่กำแพงหรือว่าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันจะทำ damage ตรงที่ลงพื้นด้วย ปั๊บตุ้มประมาณนี้ศัตรูที่โดนเหยียบเนี่ยจะโดน stun ตุ๊บตุ้ม แล้วก็ cooldown จะสั้นลง จะงอยสว่านแบบอัปเกรดจะทำให้ผมได้เลือด ตุ๊บตูม จะเห็นว่าเลือดเนี่ยเด้งขึ้นหลายครั้งเลย น่าจะตามจำนวนที่ผมโจมตีอ่ะ กระโดดเตะแบบอัปเกรดจะทำให้ stun ตุ๊บตุ้ม stun หรือเปล่าอย่างไงนะมาลองดูตึ๊บตุ้มอ่ะ stun ถ้าแบบไม่อัปเกรดตุ้ม ถ้าไม่อัปเกรดเนี่ยจะไม่ stun อยู่ใน move จะวิ่งไปยังทิศที่กำหนดทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แล้วก็โดนผลักปึ๊บตุ้มประมาณนี้เลยซึ่งระหว่างที่ผมวิ่งอยู่เนี่ยผมจะไม่โดน CC แล้วตอนที่วิ่งเนี่ยก็จะทำให้ได้โล่แล้วก็จะทำให้แบบสะสมเกจได้เร็วขึ้นแล้วก็จะได้ damage เยอะขึ้นปุ๊บแล้วตีตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มยังไงดีจังหวะนี้ยังไงเราโดนจับ ไม่มีประโยชน์เลย โอ้ย skill กำหนดทิศทางไม่ได้เลย จะบ้าตายมันต้องโดนวู้เฮ้ยพัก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 โอ้ ปึ๊บ ว่าแล้วทำไมแบบไม่ค่อยเจอตัวนี้ใน rank เลยถ้าเล่นครั้งแรกแล้วมาเล่นตัวนี้นะบอกเลยไม่ได้ไม่ได้จะจัด ผลักมัน เอา ไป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  เฮ้ย โอ้โหเซอร์ไนท์มาอีก โอ้ ห่านเอ้ยจะโดน report ไหมเนี่ย34 แต้ม อีกฝั่งหนึ่งคิดว่าเจอ bot หรือเปล่านี่มันคือโปเกมอนที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์นี่หว่าโอเคสำหรับรอบนี้ใส่หินเบามาแล้วกัน มาบ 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 โอเคได้มา2ลูกปั๊บ ปั๊บ เอ้ยชึบโอ้ยกำหนดทิศทางยากจริงอะไรจริง ไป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 ไม่ต้องมายุ่งกับกูกูขอทำแต้มมารอบนี้ไม่ไหวแล้ว ได้อยู่ โอเคไป อยากได้ลูกบอลเว้ย หมับเข้าให้ จึ๊บ ต้องหันหน้าให้ตรง อย่าไอ้กบ ไอ้กบบ้าเอ้ย โอเค เอากบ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  ไปไหนอะกบฮะขอทำแต้มบ้าง ตอนนี้ได้ stack มา2แล้ว จึ๊บใครมาเนี่ยกราเบียสมา พุ่งไปหนึ่งทีจิ้มไปหนึ่งทีพุ่งกลับมาโอเคใครตายกบตายเฮ้ย โอ้ยโอ้โหมันน่าตายนะเอาจริงแม่งน่าตายมากอ่ะดิมาดิมาดิมาดิ โอ้โหไม่ถึงอ่ะรอบที่2ละน่าจะแบบเล่นดีขึ้นจัดไป โอเคแบ่งชุด2รอบ อะไรอะฮะ จิ้มไปหนึ่งทีจิ้มไปจิ้มไปเซลามาเวนกรรม โดน smoke แม่งเอ้ยกบเอา smoke มาจะบ้าตายใจคอพี่แกกะจะแบบไม่ให้ผมวิ่งเลยเหรอ เซลาโอ้ no เอาตายโอ้ย ขาดตัวเดียวจะเปลี่ยนเวลแล้วเนี่ย มีคลิปตัวเล็กสักตัวไหมอะ เอาป้อมล่างแตกเลย โอเค เลเวล5แล้วเอาผมไปบนดีกว่า ปล่อยกบเขาฟาร์มไป ผมเป็นนกอ่ะผมจะต้องแบบขยันวิ่งสิ หวัดดี อุ้ยเลือดหายเยอะอยู่นะถ้าแบบเลเวลใกล้เคียงกันอ่ะยังไงดียังไงดี ยังไงดีฮะเอ้ย จิ้มไป เฮ้ยเฮ้ย วิ่ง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 แล้วผลัก ผลักเขาหนี แล้วกูก็ตายเองจะบ้าตาย ตัวนี้ต้องผลักกลับสิวะกูไม่ไหวแล้วไป ไป เอาล่างก็ได้เร็ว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  จิ้มไปจิ้มไปจิ้มไป จิ้มด่วนๆไวๆ ปั๊บตุ่ม ตุ่ม ตุ่มสวย ไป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 ขอทำแต้มหน่อยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่พอเหรอวะด้านบนเหมือนว่าเขาจะโถมหนักจริงอะไรจริง จังหวะนี้นะผมจะต้องแบบดันกระทืบไปหนึ่งทีเซราแม่งยิงสายฟ้าแล้วยังไงฮะกระโดดพลาดนะครับผมมีอะไรปะล่ะฮะเซรามึงจะไปไหนฮะเอ้ยไถพลาดมีอะไรปะล่ะ skill พลาดแล้วไงวะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยหนีว่ายไม่ใส่ flicker มาเนี่ยบอกเลยมีตายไปแล้วเนี่ยคือตัวนี้อาจจะต้องแบบเน้นถึกแล้วอะใส่บิทเก็ตมาน่าจะถูกแล้ว มันบางอะแล้ว damage มันก็โอเคแรงอยู่แต่ว่าถ้าไถไม่โดนก็เสียฟรีอะแล้วถ้าตัวนี้เข้าพลาดเองนะตายด้วยกระโดดข้ามกำแพงไม่ได้อีกอะไรอะหลอกลวงมันจะทำ40แต้ม โดนละโดนละโดนละโดนจังหวะดักหลังแล้ว แล้วไปไหนอะกบฮะ สวย เฮ้ยได้อยู่พอเล่นรอบที่2แล้วก็โอเคอยู่เว้ยเฮ้ยผลักกลับมา เอาผลักไม่ได้เหรอหรือไม่โดนก็ไม่รู้แล้วด้านล่างแม่งเขาดันใหญ่เลย ดันใหญ่เลยนะเราอะฮะจิ้มไปหนึ่งที เฮ้ย โดนไถไป ตาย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 เกือบตายเอง สวยกบทำสวยมาก ขอทำแต้มหน่อยจ้าปรับปรับ ปรับ ไม่ไหวแล้ววับกลับบ้านก่อนเลือดน้อยจัดยอมรับเลยตัวนี้เล่นยากจริงวะ ต้องเล่นให้ชินก่อนอะ น่าเห็นปะแบบจิกพลาดอะจะบ้าตาย ต้องรีบจิกเลยจิกได้จิกจิกด่วนๆ สวยฮัลโหลก็ตายโดนไม่โดนเหรอเฮ้ยจิ้มไปหนึ่งทีกลับมาด้านหลังเอาเซราปรับปรับสวยนี่นายจะไปไหนอะเพื่อนนี่นายจะไปไหนอะ จะไปไหน แม่งเอ้ยกระโดดเสร็จแล้วก็แบบตบเบ้าเอ้ย ไม่ได้คิวเหรอวะ เอ้ย แม่งเอ้ยได้คิวบ้างไหมเนี่ยคิวไป3ตัวเซลาอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนทันไหม จะมาเนียนอะไรฮะเซลาไปไหนอะไปไหนอะไปไหนไปไหนไปไหนอะฮะอะไรอะไร กระโดดว่าวเว้ยกระโดดว่าวเว้ยเฮ้ย เรียบร้อยเอ้าไม่เรียบร้อยเว้ยไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อย เอ้ย เก็บเซลาไปได้ได้หรือเปล่าเรียบร้อยอย่างสวยได้มังกร ขอไปทำแต้มแล้วจ้าหมับหมับหมับสวยลองบวกดูหน่อยไหมบวกกันดูหน่อย ปึ๊บ แล้วก็เอ้ยได้อยู่เว้ย ยังไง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 เซลาฮะใจเรามันอยากจะทำแต้มไงสวัสดีเมเมเกลว้าว เฮ้ยถ้าเกิดว่าเลเวลได้เปรียบหรือแบบเท่ากันเงี้ยไอ้ damage สไลด์มันก็แรงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเกมตามแล้วแบบกลายเป็นตัวไร้ประโยชน์เลยหวัดดีเซลา มาดิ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  เจ็บเจ็บเจ็บขอวิ่ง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 ก่อน ขอวิ่งนิดนึงปล่อยมัน สไลด์กบ สวยโอ้ยจังหวะคิวผมอะอะไรวะน้าจังหวะคิวผมนะ เอาอีกแล้ว ไม่ได้คิวเลยอ่ะเฮ้ยไปไหนเซลาฮะไปไหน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 มานี่มามานี่มาบิสเกตคือโอเคมากมันทำให้แบบได้เลือด ทำให้ยืนบูได้นานขึ้นเอานะนะมาดิมาดิดูดิยังไม่ตายเลยโอเครอบนี้เล่นดีกว่ารอบที่แล้วอยู่เจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม